สมรัตนาพันเอกพันครูนะครับ วันนี้เครื่องเสียงก็ดีด้วย กลับมาหมดแล้วนะฮะ maintenance ทุกอย่าง อะไรที่ควรทำก็ทำให้หมด เพื่อการออกอากาศที่ดีที่สุดครับในแต่ละค่ำคืนก็ขอบคุณคุณทุกคนที่มาอยู่ร่วมกันในเวลานี้นะ เดี๋ยวเวลาสวดมนต์อีกนิดหนึ่งฮะ คุณส้มครับ คุณส้มเขากำลังง่วนอยู่กับการทำภัตตาหารถวายพระปีใหม่ เขาคิดค้นอะไรขึ้นมาได้อาจารย์ก็มีหน้าที่ support นะ กำลังทำไส้กรอกอีสานอยู่ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย คุณส้ม เดี๋ยวกำลังมา คุณทั้งหลายครับ ก็ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ดีนะครับสำหรับญาติธรรมที่ได้ยินเสียงธรรมผมอยู่ หลายท่านได้ ร่วมบุญกุศลมาแล้วหลายท่านบอกว่ามีบุญอะไรให้หนูได้ร่วมสร้างนะครับเรากำลังทำหนังสือจิตอธิษฐานซึ่ง เราทำสำเร็จมาเป็นเวอร์ชั่นต่างๆแล้วเป็นหนังสือที่ประกอบด้วยการตั้งจิตตามแนวทางของพระพุทธเจ้าในการสร้างอธิษฐานบารมีนะครับ หนังสือเหล่านี้ก็นำไปเป็นธรรมทานตามสถานที่วัดวาอารามพระผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเกิดเป็นบุญกุศลมากมาย กำลังได้นำมาทำเป็น2ภาษานะครับ จะจัดพิมพ์จัดสร้างในนามว่า จิตอธิษฐานฉบับธรรมปัญญาภิวัฒน์นะครับในปี 2569 ก็เรียนเชิญท่านต้นบุญต้นกุศลที่ มีจิตศรัทธานะครับในการสร้างคำสอนของพระศาสดาให้กระจายลงสู่ภาคปฏิบัตินะครับก็เรียนเชิญเป็นต้นบุญเจ้าภาพในการร่วมจัดพิมพ์ติดต่อได้ใน inbox ทุกกรณีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือน้อมโมทนาบุญว่าบ้านใดตระกูลใดจะน้อมอุทิศ ถวายแก่ต้นตระกูลฝ่ายพ่อต้นตระกูลฝ่ายแม่บิดามารดาวงศาคณาญาติปู่ย่าตายายนะครับก็นับเป็นบุญกุศลของกตัญญู ก็เป็นบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่2569ทุกประการนะครับโมทนาบุญด้วยสัพพทนังธรรมทนังชินาติการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงนะครับสาธุการครับ เดี๋ยวนะเอาปกชัดๆก่อนนะนี่ ก็ ของจริงจะสวยกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะอันนี้เป็น ปก mock up สีเป็นสี ปูนเปลือยลอฟนะครับแล้วก็มีองค์พระสว่างไสวเป็นแบบมิติพิเศษเป็นองค์พระคริสตัลครับ ใช้เทคนิคพิเศษในการพิมพ์นะครับให้เป็นหนังสือที่สูงค่าที่เราจะได้น้อมบูชาในการสร้างบุญกุศลด้วยการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เหล่านี้จึงเกิดเป็นมหาอานิสงส์ขอประกาศข่าวธรรมนี้ไปในทุกเทวสภาเทวสมาคม พรหมสภาพรหมสมาคม นำส่งสู่เทวดาประจำตัวของท่านทั้งหลาย ให้ได้เกื้อกูลสำหรับว่าท่านใดที่มีบุญกุศลสัมพันธ์กันกับเราก็ขอให้ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์ร่วมกันกับเราตามรหัส 93 กองบุญถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจงทุกประการนั้นเถิด ด้วยฐานะของพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีครับสาธุการครับ ก็ตามนั้นนะครับเผื่อใครได้ยินอยู่ก็บอกว่ากลับไปบ้านปีใหม่ไปร่วมกันกับญาติๆร่วมกันในการเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์ก็ยินดีนะครับเพราะว่าหลายกองบุญเป็นกองบุญสามัคคีนะครับก็ร่วมกันมาแล้วก็ <laughs> คุณส้มมาจ่อเลยก็ได้เพราะว่าอาจารย์เข้าเครื่องนี่แหละคุณส้มบอกว่าโชว์ product หน่อย
ใช่อนุโมทนากับน้องนัน
<laughs> ยังไม่ยอมกลับ
ใช่เขาทำด้วยจิตบริสุทธิ์ของเขาเอง
นันเข้างานตั้งแต่เช้าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้กลับแล้วบอกว่าหนูจะทำให้สำเร็จถวายพระ
ให้ทำพรุ่งนี้ก็ไม่ยอม
บอกให้ทำพรุ่งนี้ก็ไม่ยอมทำให้เสร็จ ก็ เพราะว่าเดี๋ยว
เสร็จ
พอใส่ไส้เสร็จอะเขาต้องไปตากแดดเนาะเพื่อให้
ไม่ต่างแล้วค่ะเพราะว่า
อ๋อต้องให้หมัก
ใช้วิธี
ให้เปรี้ยวใช่ไหม
ลมควัน
อ๋อใช้ลมควัน
อบเอาเพราะว่า
เลยต้องทำให้เสร็จทีเดียวโอเค
ฝุ่นเยอะ ใช้วิธีเข้าเครื่องอะ
เอาเข้าเครื่องเอา โอเคอันนี้
เพื่อสุขภาพอนามัย
ทุกคนอนุโมทนาบุญกับคุณส้มและน้องนันนะ นี่
เตรียมตักบาตรตึกแดงวันที่3 มกราคม
ตักบาตรตึกแดง3 มกราคมมานี้ไส้กรอกอีสานสำหรับตักบาตรตึกแดงฮะ
นะคะ
เป็นเมนูที่ สร้างเองทุกขั้นตอนนะ ผสมไส้ กรอกไส้ มัดไส้ คำนวณ
อาจารย์ลงเครื่องให้ใหม่เลย
อาจารย์ลงเครื่องให้ใหม่ครับ <laughs> ฝ่ายสนับสนุนนะโมทนาบุญกับภัตตาหารอันประณีตนะฮะน้อมถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตักบาตรรวมลง70 รูปวัดมหาธาตุยุราชรังสฤษฎิ์
แต่อันนี้ลองทำทานเอง
อันนี้ test อันนี้ test อันนี้รุ่น
อันนี้
test
นะคะ
อันนี้ไม่ได้สั่งมาจากเจ้าไหนนะ นี่
สูตรอุบล
ไส้กรอกแม่ส้มของจริงนะ
สูตรอุบลค่ะ
<laughs> สาธุการนะสาธุการ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี่ยทำไส้กรอกอยู่
เตรียมแพคเกจจิ้งน่ารักมาก
แพ็กเกจจิ้งที่อาจารย์จัดให้นะ
ใช่ อนุโมทนากับ
เขาก็มีความสุขคือเรื่องการใส่บาตรอะครูส้มนี่เขาประณีตแล้วเขาก็มีความสุข เราเห็นภรรยาเราทำอย่างมีความสุขในบุญเราก็ support อะไรได้เราก็ทำหมดอะคุณ
อาจารย์แจ้งรสชาติด้วยเป็นยังไง
โอ้รสชาติอร่อยสิคุณ ระดับครัวแม่ส้ม ธรรมปัญญาคิทเช่นนะอร่อยอร่อย
เดี๋ยวมันไม่มีโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เล็กได้ test เป็นคนแรก
ใช่ อันนี้ใส่จานเรียบร้อย
<laughs> พี่เล็กจะได้ test เป็นคนแรกนะพรุ่งนี้นะ
เห็ดหูหนูดำ
อันนี้สูตรเห็ดหูหนูดำด้วยเหรอ พรีเมียมจริงๆ
ทำแล้วสนุกเลย
ก็งานธรรมปัญญาเป็นงานประณีตคุณ จิตต้องละเอียดและประณีตอยู่กันอย่างเกื้อกูลอย่างนี้แหละ เราสร้างบุญอย่างมีกันและกันเคียงข้างและสร้างบุญเนาะทุกอย่างมันก็มีองค์ประกอบของมันหมดก็โมทนากับต้นบุญต้นกุศลนะโอ้สวยงามนะ ภาพปรากฏสวยเลย สวยเลย ของดีของดี ตัวหมูไม่ใช่ธรรมดานะสั่งแบบ ของแบบปลอดสารเคมีอ่ะ เลี้ยงออร์แกนิกอ่ะ
น้องนางปลูกเอง
ก็ท่านใดจะเติมบุญในบาทได้นะถือว่ามีส่วนร่วมกันเพราะว่าครูส้มเพิ่มอัตราการผลิตแล้ว
วันนั้นเราใส่ซอง
เพราะเราต้องใส่ซองพระ70รูปด้วย
ว่าปัจจัยพอพระไหนจะเติมก็เติม
เติมได้ฮะ
ใจ
เผื่อใครบอกว่ามาหนูยังทันทันครับทัน ตักบาตรวันที่3เอาละคุณทั้งหลายครับเราสวดมนต์เจริญภาวนาร่วมกันนะวันนี้นะถือว่าเป็นบุญบารมีที่ใจเราปิติและเบิกบานวันนี้มีแต่เรื่องดีๆนะตั้งแต่ต้นได้น้อมกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่อินนะครับ พระเถระอายุ99นะครับคุณพรรษา79ที่อยู่ยังสังเวชยสถานนะฮะน้อมกราบพระแม่ครูอาจารย์นะครับแล้วก็ได้น้อมฟังเรื่องของคุณพัชรินทร์นะบุรีจิตตินันท์ที่ตายแล้วฟื้นตื่นมาเล่านะตายแล้วฟื้นตื่นมาเล่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เรื่องของการแผ่บุญเรื่องของการสร้างแต้มบุญ แล้วก็การที่ได้ชีวิตกลับมาแล้วก็ยังมาสร้างบุญต่อเนาะแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของพระเดชพระคุณท่านพ่อลีธรรมทโรที่สร้างงานใหญ่ ไม่ได้สมโภชเป็นแบบ หนังกลางแปลงหรืออะไรแต่สมโภชด้วยการปฏิบัติธรรมและพาคนบวชได้มีศีลมีธรรมเนาะโอ้บุญใหญ่เหลือเกิน เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ผมได้อัญเชิญองค์พระพุทธเมตตา อันประดิษฐานอยู่ในพานเอกพันครูนะครับได้ทำพุทธาภิเษกบนยอดฉัตรทองคำพุทธคยาองค์จริงนะฮะแล้วก็ประกอบด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับที่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเหนือ ยอดเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ตรัสรู้ ในบริเวณของโพธิมณฑลของต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์ตรัสรู้ด้วย รวมไปถึงได้ตั้งอธิษฐานจิตโดยพระเถรานุเถระเจ้ากลางอากาศนะครับ มีญาติธรรมของเราหลายคน บอกว่ามีนิมิตมงคลมาก ได้เห็นองค์พระทองคำปรากฏขึ้นใน นิมิตความฝัน พอได้มาดูไลฟ์เราบอกว่าองค์นี้แหละที่ปรากฏก็แปลว่าองค์ท่านมีบุญสัมพันธ์กับคุณด้วย เอาละจิตเกิดปิติสูงสุดนะครับทุกท่านตั้งจิตไปพร้อมกัน พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจารยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรมข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยความนอบน้อมบูชาสักการะในสิริ6ประการทั้งสิ้นขอน้อมรัตนามหาพุทธานุภาพมหาธรรมานุภาพมหาสังฆานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันไม่มีประมาณผสานรวมด้วยกระแสบุญกุศล อันข้าพระพุทธเจ้าได้เคยให้ทานได้เคยรักษาศีลได้เคยเจริญภาวนาในทุกภพทุกชาตินับตั้งแต่อดีตจนชาติปัจจุบันและที่จะทำต่อไปในอนาคตรวมทั้งสิ้น3กาลเวลาคืออดีตปัจจุบันอนาคตรวมเป็นหนึ่งเกิดเป็นมหาโพธิญาณบารมีด้วยกระแสอันเป็นหนึ่งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนิมนต์อาราธนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่หนึ่งสมเด็จองค์ปฐมองค์พระพุทธสิกขีทศพลญาณสมเด็จพระเจ้าพระองค์แรกผู้เป็นประธานของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้โปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคล ขอน้อมรัตนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนันตจักรวาลอดีตปัจจุบันอนาคตประสิทธิเสด็จมาเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรมครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้าเทินบัดนี้เป็นกาลเวลาแห่งการมงคล ข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนา พุทธังอาราธนานังกะโรมิ ธัมมังอาราธนานังกะโรมิสังฆังอาราธนานังกะโรมิข้าพเจ้าขออัญเชิญอาราธนาพระพุทธเจ้าทั้งหลายปรากฏเกิดในไตรทวารข้าพเจ้าคือมโนทวารคือวจีทวารคือกายทวารประสิทธิเป็นความตื่นรู้และเบิกบานด้วยพลังงานแห่งพุทธะ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวาย ด้วยการบูชาซึ่ง พระรัตนตรัยเป็นดวงแก้วสามประการอันประเสริฐแห่งชีวิตดวงจิตข้าพเจ้าจึงสว่างไสวดังแก้วพระรัตนตรัยนั้นด้วยดวงจิตอันสว่างไสว ปรากฏขึ้นในกายที่เบิกบานด้วยแต้มบุญอันสูงที่ข้าพเจ้าได้เพียรประกอบมา ด้วยกายกรรมก็ดีด้วยวจีกรรมก็ดีด้วยมโนกรรมก็ดีจะเกิดเป็นบุญเกื้อกูลพระศาสนาเพียงใดจงปรากฏเกิดเป็นเครื่องบูชาเป็นพานเอกพานครูเบื้องหน้านิรมิตด้วยบุปผามาลาการเป็นสัตตบงกฎเป็นดอกบัวทิพย์ดอกบัวธรรมนิรมิตให้ ทั้งหมดทั้งหลายจงกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ธูปทิพย์เทียนทิพย์พานบายสีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์ไปเป็นเลิศยกด้วยจิตสว่างมาเจิดบูชาคุณของพระพุทธเจ้า บูชาคุณของพระธรรมเจ้าบูชาคุณของพระสังฆเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอกล่าวนมการคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญอาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาอัญเชิญพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอัญเชิญอาราธนา สมเด็จพระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนามโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้าบัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าจึงเกิดความสะอาดความสว่างความสงบประสิทธิเป็นดวงจิตอันบริสุทธิ์ ทุกประการได้รับการบวชจิตด้วยมหาไตรสรณคม ครั้นเมื่อข้าพเจ้าได้บวชจิตแล้วจะขออาราธนากายวาจาจิตนี้สมาทานศีลท่านทั้งหลายจงตั้งจิตสมาทานศีลพร้อมเพรียงกัน มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า การเบียดเบียน การทำร้ายชีวิตทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการลักทรัพย์ การลักขโมย การคดโกงทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามและการหมกมุ่นในกามทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบ พูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดยุยงให้เขาแตกแยก พูดจาเหลวไหลไร้สาระทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติดอันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวง ข้าพเจ้าจึงประสิทธิด้วยอำนาจแห่งความสะอาดและความสว่างและความสงบด้วยกายวาจาจิตของข้าพเจ้าเอง ตัวข้าพเจ้าจึงเป็นดั่งภาชนะแก้วที่รองรับกระแสบุญอันไม่มีประมาณ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมจิตสการในการสวดมนต์บูชา ถวายพรพระ ท่านทั้งหลายตั้งจิตพร้อมกันครับ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ติ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายความนอบน้อมบูชาซึ่งพระพุทธคุณอันไม่มีประมาณซึ่งพระธรรมคุณอันไม่มีประมาณซึ่งพระสังฆคุณอันไม่มีประมาณพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้อุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกทรงประกาศพระศาสนาเป็นธรรมะถึง 84,000 พระธรรมขันธ์และเกิดพระสาวกเดินทางตรงตามรอยพระพุทธองค์เป็นพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนบรรลุอริยมรรคอริยผลอันเกิดเป็นความประเสริฐในดวงกายดวงจิตอันไม่มีประมาณข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอกล่าวคำปฏิญาณ ข้าพระพุทธเจ้า ขอประกาศตนเป็นพุทธมามกะ เป็นพุทธศาสนิกชน ผู้เดินตามรอยพระบาทพระศาสดาผู้เดินตามรอยพระอริยเจ้าเข้าพระนิพพานขอสถิตด้วยดวงจิตอันมิ่งไม่มีประมาณในอริยสัจสี่เป็นหลักเป็นชัยในโอวาทปาติโมกข์เป็นหลักหัวใจพระศาสนาและอริยมรรคมีองค์8เป็นเส้นทางนำพาชีวิตขอจงประกอบเกิดด้วยมนุษย์สมบัติอันบริบูรณ์ทิพยสมบัติอันบริบูรณ์พรหมสมบัติอันบริบูรณ์อริยสมบัติอันบริบูรณ์และนิพพานสมบัติอันบริบูรณ์ปรากฏเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มากมายด้วยมวลหมู่กัลยาณมิตรได้มากมายด้วยดวงจิตกัลยาณธรรมสว่างไสวด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมนำให้ชีวิตข้าพเจ้าคิดถูกพูดถูกทำถูกคิดเจริญพูดเจริญทำเจริญคิดก้าวหน้าพูดก้าวหน้าทำก้าวหน้าคิดก้าวไกลพูดก้าวไกลทำก้าวไกลได้ก้าวไปในธรรมได้ก้าวไปในกระแสของการเกื้อกูลพระศาสนาเป็นมหาทานบารมีเป็นมหาศีลบารมีเป็นมหาปัญญาบารมีปรากฏเกิดด้วยดวงจิตข้าพเจ้าอันบริสุทธิ์ทุกประการ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เกิดดวงจิตอันสว่างไสวแล้วจะขอน้อมจิตนี้ในการขอขมากรรมต่อพระบรมศาสดาและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปรากฏเกิดในจักรวาลนี้ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตขอขมากรรม ด้วยว่า ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบอโหสิกรรมขอขมากรรม ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อีกทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงล้ำก้ำเกินไว้ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในภพชาติใดๆก็ตาม เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้เท่าถึงการก็ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีรับรู้ก็ดีไม่รับรู้ก็ดีในการใดๆก็ตามบัดนี้ ข้าพเจ้ามีดวงจิตสถิตด้วยความสำนึกผิดในกรรมที่ล่วงล้ำก้ำเกินทั้งหลาย เพื่อความสำรวมระวังไม่ประมาทพลาดพลั้งในการล่วงเกินอีกต่อไปข้าพเจ้าขอกราบอโหสิกรรม ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทรงเป็นประธานและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดเมตตาเว้นโทษงดโทษอดโทษอภัยโทษอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าโดยบริบูรณ์เกิดเป็นโมฆะกรรมวิมุตติกรรมโดยบริบูรณ์นั้นสิ้นสุดการส่งผลของกรรมในพลังงานลบทั้งปวง ด้วยดวงจิตที่ข้าพเจ้าได้กราบขอขมากรรมนี้จงปรากฏเกิดเป็นความบูชามั่นให้ข้าพเจ้าได้เดินทางตรงในอริยมรรคมีองค์8ได้เดินทางไปในการสร้างบุญกุศลสร้างบารมีในพระศาสนาจนเต็มบริบูรณ์30ทัศ ด้วยดวงจิตของข้าพเจ้าจึงเกิดความบริสุทธิ์สูงสุดขอกระแสบุญนี้จงแผ่รวมตัวในกายสังขารให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นสุขบรมสุข อหังสุขิโตโหมิข้าพเจ้าจงมีสุข อหังนิทุโขโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อหังอเวโรโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอภยาปัจโชโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนอหังอนิโคโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขียตานังปริหารามิข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนได้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นครั้นเมื่อข้าพเจ้ามีสุขแล้ว ก็ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านทั้งหลายได้มีสุขด้วย ข้าพเจ้าขอแผ่รัศมีบุญไปไม่มีประมาณในอนันตจักรวาลใน30ภพภูมิจงถึงอย่างภพภูมิเบื้องสูงภพภูมิเบื้องกลางภพภูมิเบื้องล่าง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอาราธนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้านำส่งไปให้ไพศาลในจักรวาลนี้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขียตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นครั้นเมื่อข้าพเจ้า ได้แผ่บุญกุศลไม่มีประมาณแล้วขอส่วนบุญทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่มารดาบิดาข้าพเจ้าทุกภพชาติจงปรากฏเกิดแก่คู่ชีวิตลูกหลานครอบครัวและญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าทุกภพชาติจงปรากฏเกิดแก่ครูประชาอาจารย์ผู้สอนสรรพวิชาแก่ข้าพเจ้าทุกภพชาติจงปรากฏเกิดแก่เทวดาและพรหมทั้งหลายทั้งที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ดูแลข้าพเจ้าอยู่และในจักรวาลนี้ ทุกพระองค์ทุกท่าน จงปรากฏเกิดแก่เปตาวิสัยคือภพภูมิเปรตทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่สัตว์นรกทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่สัตว์โลกทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงปรากฏเกิดแก่ภพภูมิทั้งหลายไม่มีประมาณด้วยดวงจิตอธิษฐานและการแผ่บุญ พุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุบัดนี้ดวงจิตข้าพเจ้า อันเป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาขอยกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด น้อมอาราธนาบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายบารมีแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายบารมีแห่งพระธรรมทั้งหลายบารมีแห่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย ตลอดจนบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันและที่จะทำต่อไปในอนาคตประสิทธิรวมกำลังบุญกุศลเป็นบารมี30ทัศ ได้แก่ฐานะบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีจงปรากฏเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยบริบูรณ์30ทัศ ให้เกิดเป็นกำลังสนับสนุนให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งการงานทั้งการเงินทั้งการใช้ชีวิตทั้งการศึกษาทั้งการเจรจาธุรกิจและการประกอบชีวิตสุขภาพรวมไปถึง มวลหมู่มิตรและคนในชีวิตข้าพเจ้าจงปรากฏขึ้นด้วยเหตุของความคล่องตัวและเกื้อกูลนั้น อันใดที่คล่องตัวอยู่แล้วจงคล่องตัวยิ่งขึ้นอันใดติดขัดจงคล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่า ความไม่ได้ความไม่ดีความไม่มีความไม่เป็นความไม่เห็นความไม่รู้ขาดทุนสูญเสียล้มเหลวผิดหวังพินาศ จงอย่าได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านับแต่นี้ด้วยอำนาจบุญบารมีจงปรากฏเกิดด้วยเหตุแห่งความได้ความดีความมีความเป็นความเห็นความรู้ความสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความเจริญความรุ่งเรืองความรวดเร็วความราบรื่นในความสำเร็จ จงปรากฏเกิดแก่ข้าพเจ้าสิ่งใดที่ยังรอคอยการส่งผลในเหตุแห่งสัมมาทิฏฐิในเหตุแห่งความดีจงสิ้นสุดเวลาแห่งการรอคอยนั้น ขอความสว่างความสะอาดความสงบจงปรากฏเกิดแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ยามนี้เวลานี้เป็นต้นไปจนถึงการเข้าสู่พระนิพพานณขณะนี้ข้าพเจ้ามีความปรารถนาในการสร้างบุญเกื้อกูล ในหนึ่งเรื่องนะฮะทุกท่านตั้งจิตเลยครับคุณจะสร้างบุญใหญ่อะไรหนึ่งเรื่องนะตั้งจิตเลยครับ ก็ขอให้เหตุแห่งบุญบารมีทั้งหลาย และพลังงานแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธินำส่งให้เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ทันเหตุทันการทันเวลาทันใจทันทีนับแต่ยามนี้เป็นต้นไปจนถึงการเข้าสู่พระนิพพานสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังบารมีสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังบารมีสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังบารมีสัพพโสพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิขอกระแสบุญหนุนส่งจงปรากฏเกิดด้วยอำนาจแห่งมหาบารมีธรรมนั้นข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตนี้ในฐานะของมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์โดยบริบูรณ์มีอาการครบ32มีสติปัญญาอันมั่นคงดำรงไวยชาญฉลาด ข้าพเจ้าได้พบพระศาสนาของพระศาสดาและมีความเคารพอันสูงสุดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บัดนี้เราทั้งหลายขอปรากฏเป็นอานุภาพแห่งดวงจิตของเรา ให้หลุดพ้นจากอำนาจแห่งการอาฆาตพยาบาทจองเวรทั้งของเราต่อผู้อื่นและของผู้อื่นต่อเราท่านทั้งหลาย จงตั้งจิตตามพระไตรปิฎกอันปรากฏความในพระปริตรนั้นว่า ก็ชนเหล่าใด เข้าไปผูกเวรไว้ว่าคนโน้นได้ด่าเรามาคนโน้นได้ตีเราไว้คนโน้นได้ชนะเราคนโน้นได้ลักสิ่งของที่เรามี ดังนั้นเวรของชนเหล่านั้นจักไม่ระงับชนเหล่าใดทั้งหลายได้มีจิตผูกพันไม่ไปผูกเวรว่าคนโน้นได้ด่าเราคนนั้นได้ตีเราคนโน้นได้ชนะเราคนนั้นได้ลักสิ่งของของเรา เวรของชนเหล่านั้นจึงระงับลงในกาลไหนๆก็ตามด้วยเวรในโลกนี้จึงไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรทั้งหลายจึงระงับได้ด้วยการไม่จองเวรคำสอนนี้มีมาแต่เดิมแต่พุทธเจ้าทุกพระองค์นะหิเวเรนะเวรานิสัมมันติทากุทาจนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสะธัมโมสนันตโน ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีทั้งหลายที่เราได้ปรากฏเกิดจงปรากฏเกิดเป็นเหตุแห่งความมงคลข้าพเจ้าให้สิ้นเวรสิ้นกรรมสิ้นการส่งผลในการผูกอาฆาตพยาบาทใดๆด้วยอำนาจแห่งมหาบารมีอันสูงสุดทุกประการนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุครับ ท่านทั้งหลายครับ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมเพรียงกันนะครับ พุทธัง ธัมมังสังฆังอธิษฐามิ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประสิทธิรวมลงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้า ขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุนะครับแล้วก็ ด้วยบุญใดที่เราได้ประกอบไว้งดงามดีแล้วภายใต้พระบรมโพธิสมภารขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจงทุกประการนั้น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะด้วยความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันไม่มีประมาณสาธุสาธุสาธุนะครับนิพพานะปัจจโยโหตุนะครับ ท่านทั้งหลายครับก็ ล่วงเลยถึงเวลานี้ทุกคนก็ยังอยู่กันนะขอบพระคุณในการมีกันและการเคียงข้างและสร้างบุญนะพอดีว่าผมเน้นให้คุณได้สวดมนต์ด้วยพลังงานที่สูงยิ่งนะณเวลานี้ทุกคนก็ได้เกิดพลังงานอันสูงเลิศที่สว่างอยู่ในใจนะครับ ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ก็ อย่าประมาทในวันเวลานะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะผ่านพ้นปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ ก็ ขออัญเชิญพระพุทธภาษิตของพระศาสดามาฝากไว้ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เธอทำอะไรอยู่นะครับ เราทั้งหลายจึงระลึกรู้ด้วยความคิดด้วยคำพูดและการกระทำว่าทุกวินาทีที่เรายังมีชีวิตอยู่นั้นเราได้เป็นเจ้าของชีวิตนี้ในการสร้างกุศลกรรมด้วยตัวเราเอง หากแม้นพ้นจากภพภูมินี้ไปแล้ว โอกาสเช่นนั้นจะหาได้กลับมาโดยง่ายไม่นะครับดังนั้นด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสัจจวาจาที่ผมได้ออกอากาศธรรมะมา 1,676 คืนต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ของการสร้างบารมีและสร้างวงบุญธรรมปัญญาอันเป็นปึกแผ่น ขออนุโมทนากับท่านต้นบุญต้นกุศลที่สนับสนุนโดยตลอดมา อนุโมทนาบุญกับต้นบุญจัดพิมพ์หนังสือทุกเล่มทุกท่านทุกตัวอักษร อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพวิหารทาน เจ้าภาพตักบาตร เจ้าภาพสร้างบุญ เจ้าภาพมหาสังฆทานที่เราประกอบต่อเนื่องกันมาถึง 30 เดือน ขอท่านทั้งหลาย จงมากมายด้วยทรัพย์สมบัติอันตักไม่พร่อง เป็นเงินไหลนองเป็นทองไหลมา เป็นอำนาจแห่งทานบารมีให้ท่านได้เกื้อกูลพระศาสนาดังใจนึก ดังมีแก้วสารพัดนึกทุกประการ ท่านใดที่ประสบเหตุในชีวิตใดๆ ก็ขอให้อำนาจบุญทั้งหลาย เกื้อกูลหนุนส่งให้ผ่านพ้นโพยภัยได้ ด้วยมหาบารมีนั้นเถิดนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ และนี่คือเสียงจากเราครับ ไลฟ์ธรรมปัญญาวงบุญคารวาสประกาศธรรมครับ